สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะพี่ภาก็อยากจะทำคลิปนะคะเพราะว่า วันนั้นพี่ภาทำคลิป อ่าเล่าให้เพื่อนๆฟัง เกี่ยวกับ มีบุคคลบุคคลหนึ่งคือ ก็ พี่ภาก็ รู้สึก อึดอัดนะคะพี่ภาก็เลย ทำคลิปออกมานะคะเพื่อ เพื่อบอกให้รู้นะคะว่า อ่าคือมันหลายครั้งแล้วพี่ภาก็อึดอัดนะคะ และหลังจากเมื่อวานนี้นะคะตอนที่ พี่ภาก็ไม่ได้ไปเช็คดูนะคะคือเขาก็ ส่งเมสเสจมาขอโทษที่เขาเตือนพี่ภานะคะ แต่เขาก็ยัง ไม่ได้ขอโทษในคำพูดของเขาเขาขอโทษที่เขาเตือนนะคะ ก็พี่ภาก็รับคำขอโทษนั้นนะคะแต่มันไม่ได้ตรงประเด็นมันไม่ได้ มันไม่ได้ตรงประเด็นที่ เอ่อเขาขอโทษ ที่ทำให้พี่ภา upset หรือว่าทำให้พี่ภาเครียดนะคะ พี่ภาก็เลยอ่าก็ มันจบแล้วนะคะมันจบมันจบไปแล้วนะคะแต่เขาก็ไม่ได้ อ่า ขอโทษพี่ภา อ่า โดยตรง หรือว่า คิดถึงคำพูดของตัวเองที่ ที่คอยสะกิดพี่ภามาตลอดนะคะ พี่ภาก็ถือว่าเขายังขอโทษไม่ไม่หมดนะคะ แต่เขาก็ให้คำขอโทษมา ลูกผู้ชายไม่กล้าขอโทษ ลูกผู้ชายกล้าขอโทษลูกผู้หญิงก็กล้ารับ แต่ลูกผู้ชายไม่ได้ขอโทษทั้งหมดเขาโทษขอโทษที่เขาเตือนนะคะ พี่ภาก็เลยรับ เอาแค่ที่ตรงที่เขาขอโทษ นะคะแต่เขาก็ไปเม้นใต้คลิปพี่ภาว่า เอ้าที่ที่คลิปเขาก็บอกที่เตือนเพราะว่ามีคนรักก็มีคนชัง พี่ภาก็มาคิดดูมันก็ใช่นะมีคนรักก็มีคนชัง อันนี้มันเป็นสัจธรรมนะคะมันเป็นสัจธรรม ขนาด พระพุทธเจ้ายังมีรักและยังมีชัง แต่พี่ภาถือว่าการให้เกียรติเรา ก็สำคัญเหมือนกัน นะคะ อันนี้พี่ภาก็ถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติเพราะว่าพี่ภาน่ะไม่ได้ครั้งเดียวแล้วพี่ภาจะจะของขึ้นถึงขนาดนี้นะคะมันหลายครั้งนะคะหลายครั้งหลายคราวบางทีก็ อ่า พาดพิงไปถึงลูกสาวพี่ภานะคะน้องนิกกี้นะคะ น้องนิกกี้บางทีก็พูดถึงพี่ภาทราบค่ะ ว่า ว่าคนไทยบางครั้งนะคะก็ไม่ทุกคนไปนะคะว่าคนไทยบางครั้งก็เวลาเดินไปเห็นคนอ้วน ก็จะบอกว่าอุ้ยทำอะไรอ้วนจัง เห็นคนสวยก็บอกอุ้ยคนนั้นสวยจังคนนี้สวยจังนะคะพี่ภาเข้าใจอยู่นะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่า พี่ภามาอยู่ที่ต่างประเทศยี่สิบเจ็ดปีนะคะยี่สิบเจ็ดจะเข้ายี่สิบแปดปี การคิดของพี่ภาก็ มันก็จะเปลี่ยนไปนิดๆนะคะ คือการให้เกียรติซึ่งกันและกัน นะคะคือ สมมุติว่าพี่ภาเดินผ่านคน คนไม่สวยไม่งามพี่ภาไม่บอกอุ้ยทำไมขี้เหร่จังอุ้ยทำไมคุณอย่างงู้นอย่างนี้พี่ภาจะไม่พูดนะคะพี่ภาจะไม่พูดพี่ภาจะถือว่าอันนั้นเป็นสิทธิ์ส่วนตัวหรือว่าทำไมคุณใส่เสื้อ คุณน้อยคุณไม่ใส่เสื้อสีนี้คุณทำไมใส่เสื้ออย่างนี้นะคะ พี่ภาไม่เคยนะคะ อ่า คุณใส่เสื้อคอลึกจังคุณใส่ ถ้าเขาใส่เสื้อแล้วดูไม่สุภาพพี่ภาก็ไม่มองนะคะพี่ภาก็ไม่มอง อ่า พี่ภาเป็นผู้หญิงนะคะก็ยังรักสวยรักงามอยู่นะคะถึงอายุจะมากแล้วนะคะหลายครั้งที่คุณจะจะมาบอกหน้า หน้าเวทีเอาผ้าคลุมหน่อย อย่างงู้นอย่างนี้หรือไม่ก็หลังเวทีนะคะ อ่าเอาผ้าคลุมหน่อยทำไมมันน่าเกลียดมากล่ะคะ แล้วถ้าเวลาคุณเห็น อ่า คนไปงานปาร์ตี้เนี่ยที่เขาเกาะแต่อกอ่ะคุณจะไม่หัวใจวายเลยคะ คุณต้องให้เกียรตินะคะให้เกียรติผู้หญิงนะคะ เอ่อ มันเหมือนกับ มันเหมือนกับเราเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่เรามาถูกสอนนะคะบางครั้งก็ถูกเด็กสอนนะคะ แล้วพี่ภารู้ได้ยังไงว่าคุณรู้ดีกว่าฉันแล้วฉันรู้แล้วคุณรู้ได้ไงว่าคุณ คุณสะรู้มากกว่าฉันนะคะ ร่างกายของพี่ภาเนี่ยพี่ภาสามารถจัดการกับตัวพี่ภาเองได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องให้ใครมาบอกนะคะลูกของพี่ภานะคะจะอ้วนจะผอมนะคะ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาพูดในในความรู้สึกของพี่ภานะเอ้ยเล่นมากไปหรือเปล่า บอกน้องนิกกี้ อ่าออกกำลังกายหน่อยนะอืม นะคะพี่ภาก็เริ่มแล้วนะคะ ลูกพี่ภาเนี่ยสะกิดไม่ได้เลยนะคะแต่พี่ภาก็พยายามจะเข้าใจอืม นะคะ น้องนิกกี้นะคะตั้งแต่เล็กจนโตแกไม่เคยมีน้ำหนักนะคะพอแกเป็นประจำเดือน แกก็มีน้ำหนักเพราะร่างกายแกเปลี่ยนนะคะ แล้ว สูงแกยังไม่สูงได้ที่นะคะ พี่ภาทราบค่ะเพราะลูกสาวคนโตพี่ภาก็เป็นนะคะน้องเจมก็เป็นนะคะ พอสักพักหนึ่งเขาก็หลุดออก พอเขาโตนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นสิทธิ์ส่วนบุคคลนะคะ มันเป็นร่างกายของน้องเขา ไม่ว่า คุณจะคิดยังไงนะขอให้คุณเก็บไว้ในใจนะคะ ไม่สมควร จะพูดออกมานะคะ พี่ภาน่ะอดกั้นมามาหลายครั้งแล้วนะคะอดกั้นมาหลายครั้ง ก็ เมื่อสองวันที่แล้วก็เลย ก็เลยพูดออกมาค่ะ แต่ คำขอโทษนะคะมันเหมือนไม่ ไม่ขอโทษ นะคะ พี่ภาก็เลย พี่ภามาเห็นตอนพี่ภาลงเมื่อวานนี้นะคะพี่ภาเห็นแล้วล่ะพี่ภาบอกอ้าวก็ก็ยังดีที่มาขอโทษนะคะ เขาก็บอกว่าขอโทษที่เขาเตือน แสดงว่าเขาไม่ได้คิดว่าตัวเองน่ะ ตัวเองน่ะล้ำเส้นนะคะไม่ได้คิด นะคะ พี่ภาเสียใจมากเลยค่ะเพราะว่าพี่ภาน่ะถึงกับเคยการันตีความดีงามเลยนะคะเอาตัวเองการันตีเลยนะคะ แต่ ก็หลายครั้งคุณรู้ไหมว่าคุณทำให้ พี่ภาเสียใจ นะคะ เพราะเราไม่ได้เป็น อะไรกันนะคะ สามีของดิฉันแต่งงานกันมาเกือบ สามสิบปีไม่เคยจะบอกว่าคุณใส่เสื้อตัวนี้ไม่สวยคุณใส่เสื้อตัวนี้ไม่สวยทุกเช้าตื่นขึ้นมาพี่ภาใส่เสื้อลงมา มีแต่ชมค่ะมีแต่ชมว่าวันนี้คุณดูคุณดูสวยวันนี้คุณดูน่ารักวันนี้ อุ้ยเสื้อตัวนี้เข้ากับคุณ คืออันนี้มันเป็นมารยาท ของที่นี่นะคะ พี่ภาก็จะเวลาเขาไปตัดผมมาหรือว่าเขาใส่เสื้อตัวใหม่มาบอก เราก็ติดไปนิสัยเขาจะชม นะคะ แล้วก็พี่ส่วนมากเลยนะคะพี่ภาก็จะชมทุกคนนะคะ เพราะว่ามันเป็นมารยาทนะคะ แต่ ที่สิ่งที่พี่ภาได้รับ มันเสียความรู้สึกหลายครั้งค่ะเอาผ้ามาคลุมหน่อยพวกโรคจิตเยอะ เอาโน่นเอานี่มาคลุมหน่อยโรคจิตน่ะมันมีทุกที่นะคะถึงพี่ภาจะคลุมขนาดไหนนะคะ ถ้าคนมัน คนมารยาทมันเสียนะคะมันก็จะพูดได้ทุกอย่างนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าคนเราต้นทุนมันมาไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็พูดไปเพราะความสนุกปาก บางคนก็พูดด้วยความอิจฉา แต่ แต่อันที่สองเนี่ยจะมาเยอะนะคะ ไม่ชอบไม่ชอบแล้วผิดหูผิดตาแล้วทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองทั้งที่ไม่ใช่อะไร ก็ยังมาคอยค้อนแขวะอันนี้เราห้ามเขาไม่ได้นะคะ แต่ คุณน่ะ หลายๆครั้ง เวลาที่พี่ภากำลังคุยๆอยู่ คุณจะมาข้างหลัง แล้วก็จะบอก อย่างงู้นนะ อย่างนี้นะ คุณก็รู้ว่าพี่ภาไม่เคยฟังนะคะ พี่ภาไม่เคยฟัง เหมือนพี่ภาจะเอาประแจใส่ให้ใครออกให้ใครน่ะ มันสิทธิ์ของพี่ภานะคะ เมื่อเร็วๆนี้พี่ภาก็เอาออกนะคะ เอาเอาประแจออก แกก็จะมาสั่งพี่ภาว่า เอาคืนให้หมด เอาคืนให้หมดนะคะ เอาคืนให้พวกน้องๆให้หมด ช่องพี่ภาน่ะ น้อยที่จะมีปัญหานะคะ น้อยค่ะ คนอื่นเขาเจอเยอะ มาดามหน่อยก็ยังไม่มีประแจเลยค่ะ เขาก็ยังทำได้ง่าย ๆนะคะ มันอยากจะแหกปากพูดมันเข้ามันเข้ามานะคะ มันก็ได้ได้วิวเราไม่เป็นไรนะคะ อยากจะเข้ามา